สวัสดีน้องเมย์ซัมชัย วังประโอนยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องตามอดั้มซิ่งครับผม ทีเด็ดมันทุกคัน โอ้ เพลงอะไรเนี่ย เพลงหยัง <laughs> ลั่นลั่น โอ้ ชา เออ เอา ทวีทรัพย์ หลอ นี่อันนี้แรงจัดแรง แรงอันนี้กันแรงแรงมากกันนี้ สับจำซ่าบาน โอ้เจ้า เบิ้ลตัดเบิ้ลตัดมีตัดด้วยมีเบิ้ลตัดด้วย มีเบิ้ลตัดด้วยครับ กำลังเคลื่อนขบวนครับพี่น้องผ่าน ผ่านสะพานห้วย ห้วย โอ้เป็ดแต่เป็ด โอ้ควันดำ นี่ ประมาณ เกือบห้าสิบคันนะครับนี่ เดี๋ยววุฒินี่ ต้องเหมือนกันเลยอ่ะ
ไหน
มันก็รถ สามนุ่นเลยนะ
อันไหน
นี่คันนี้สีสีขาว
ไม่ใช่ ไม่ใช่
คล้ายๆกันนะ
สีมันกันเฉย
สีเหมือนกัน
แค่สี ไอ้คันนั้นโรบอคอป
โรบอคอปไอ้ข้างบนเหมือนเหมือนทรงเหมือน อะไรนะ ข้างบนนะเขาเรียกอะไรทรงเหมือน เบิ้ลตัด เออเบิ้ลตัด โอ้เบิ้ลตัด เบิ้ลตัดเบิ้ลตัดพี่น้องยาว โอ้ดีครับ มามาด้วยกันไหม โอ้ เห็นบอเห็นบอเพิ่นโจนเอาควันใส่ โอ้ เบิ้ลตัดทางขึ้นสะพานครับ แบบหมูอีหลี ฮีโน่ ทรงญี่ปุ่นบอก โอ้ ทีเด็ดทีเด็ด โอ้ โอ้โห เอาแก้วแก้ว โอ้ควันดำไม่มีมีแต่โบเทอร์โบ ปอทวีซับหล่อมากเลย สายบนรัตนะ โอ้แก้ว นี่ครับ แรงอีหลีครับแถวนี้ มาจากรัตนะ โอ้แผลแสบหูเลยดังมาก เออ <laughs> ทีเด็ดรัตนะทีเด็ดรัตนะ ทีเด็ดรัตนะ ทีมงานรัตนบุรีครับนี่ มารวมบุญ วันตัดรอบไปกันตัดรอบนะตัดรอบ โอ้ตัดรอบ โอ้ <laughs> บอลเข้ามาแล้ว ควันเข้าจมูก โอ้ ตัดรอบ เอาเอาอย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ มีรถรถหัวโบราณมาด้วย เจ็บเออเจ็บหมด หนัก เจ็บหูดี อีซูซุ สามสอง นี่ที่เด็ดในงาน
พี่ใส่ร่วงหมดแล้ว
สายรั่วครับ ที่เด็ด สายรั่วครับมีรถโบราณ ตำตูตันดึง ตำตูตัน ไหลไหลไหลชิดตามกันเลยไหลไหลโอ้ โห โอ้โอ้โอ้ แก้วแก้ว แก้วเลย ครับ แอมนี่ที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ด นี่ที่เด็ดในงาน โอ้ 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 นี่ครับ ที่เด็ดงานรถ รถบรรทุกโบราณครับ คันสุดท้าย คันสุดท้ายรอ รอมากเลย หกล้อ อันนี้เป็นรถพ่วง เราไปมันกันต่อที่ทางเข้าวัดครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ